รายการต่อไปนี้เป็นรายการที่มีบริการคำบรรยายแทนเสียงและบริการเสียงบรรยายภาพ ท่านสามารถเลือกเปิดและปิดคำบรรยายแทนเสียงและเลือกรับฟังเสียงบรรยายภาพได้ที่ช่องเสียงบรรยายภาพจากเครื่องรับโทรทัศน์ในระบบดิจิตอล
สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการพุทธธรรมนำปัญญาค่ะรายการที่นำเสนอหลักธรรมคำสอนทางพระพุทธศาสนาที่ถูกต้องดีงามเพื่อก่อให้เกิดปัญญาแล้วก็เป็นแนวทางในการนำไปปรับใช้ในการดำเนินชีวิตด้วยนะคะท่านผู้ชมคะถ้าหากว่าใครได้มีโอกาสศึกษาพระพุทธศาสนานะคะก็คงจะทราบค่ะว่าในพระพุทธศาสนาของเราเองก็มีหลายนิกายด้วยกันนะคะแล้วก็หนึ่งในนิกายค่ะที่มีความโดดเด่นนะเป็นเอกลักษณ์นะคะแล้วก็อยู่ในประเทศไทยของเราจะเรียกได้ว่ามีความกลมกลืนเป็นหนึ่งเดียวกับวิถีชีวิตสังคมของคนไทยเรานั่นก็คือในส่วนของพระอนัมนิกายค่ะซึ่งหลายๆท่านอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะพระอนัมนิกายนะคะท่านเป็นพระที่มาได้อย่างไรนะคะมาอยู่ในเมืองไทยเราได้อย่างไรวันนี้ล่ะค่ะท่านผู้ชมคะเราจะได้มาพูดมาคุยกันค่ะว่าในเรื่องของพระอนัมนิกายนะคะท่านมีที่มาอย่างไรวิธีการปฏิบัติคำสอนกิจของท่านเป็นอย่างไรนะคะและที่สำคัญในเรื่องของการนำคำสอนขององค์สัมมาสัมพุทธเจ้านะคะมาถ่ายทอดให้กับพี่น้องประชาชนยิ่งเป็นประเด็นที่น่ารู้อย่างยิ่งค่ะฉะนั้นวันนี้นะคะเราก็ได้รับเมตตาอย่างยิ่งค่ะจากองค์พจนกรขออภัยค่ะจากองค์พจนกรโกศลดรพิสิทธิ์ศรีวิชานะคะหรือว่าฉายาท่านก็คือเถี่ยนบ๊าวนะคะท่านเป็นด็อกเตอร์ด้วยนะคะเป็นพระที่มุ่งเน้นในเรื่องของการศึกษาค่ะปัจจุบันนะคะท่านเป็นเจ้าวาดวัดธรรมปัญญารามบางม่วงจังหวัดนครปฐมค่ะกราบนมัสการเจ้าค่ะ
อามิตรพุทธ
ค่ะ
เจริญพรท่าน
ทราบมาว่าพระอาจารย์สนใจในเรื่องของการศึกษาอย่างยิ่งเลยใช่ไหมคะ
ครับ <laughs> ชอบ
ชอบนะ
ครับชอบแล้วก็เป็นงานที่ถือว่าเป็น <coughs> งานสร้างทายาททางพระศาสนานะเป็นงานเส้นเลือดหลักที่หลวงพ่อพระอุปัชฌาย์หลวงพ่อท่านเจ้าคณะใหญ่อนัมนิกายเนี่ยท่านได้ปลูกคือเขาถ่ายทอดยีน
อืม
แห่งการเป็นนักศึกนักการศึกษา
เจ้าค่ะ
ไว้แล้วก็สั่งไว้ว่าให้เอามาช่วย สร้างทายาท
อือ
คุณอย่าทิ้งการศึกษานะ คุณอย่าทิ้งโรงเรียนนะ ต้องให้โอกาสเด็กให้ก็ได้เข้ามาเรียนหนังสือ ได้แบ่งเบาภาระพ่อแม่เขาบ้าง
อ๋อ เจ้าค่ะ
เราเหมือนกับสะพานน่ะถ้าบอก <coughs> ทอดให้เขาข้ามฟากไปแล้วเราก็
อืม
ไม่ได้คิดว่าเขาจะต้องกลับมาตอบแทนอะไร
อืมเป็นผู้ให้
อันนี้คือจิตแห่งความเป็นพระโพธิสัตว์ ซึ่งเป็นคติของทางพุทธศาสนามหายานอนัมนิกาย
อืม เจ้าค่ะสา
โดยเฉพาะเจริญพรครับ
ธุ ค่ะพอพูดถึงเรื่องของอ่าอนัมนิกายหรือนิกายอนัมว่าอย่างนั้นได้ไหมคะพระอาจารย์
อ่าเจริญพรเจริญพร
พระอาจารย์หลายท่านก็สงสัยกันว่าเอ๊ะพระอนัมนิกายกับพระจีนเนี่ย
อือฮึ
เหมือนกันไหมเจ้าคะพระอาจารย์คะ
อ๋อเจริญพรต่างกันก็ก็แค่คำพูดนะแค่แค่คำเรียก
เจ้าค่ะ
ใช่ไหมฮะเอ่อแต่ที่จริงเนี่ยก็ความความเป็นพระก็มีพระอุปัชฌาย์มีคู่สวดมีอะไรเหมือนกันทั้งหมด คือคือความเป็นพระไม่ได้แตกต่างเลยแต่แตกต่างในเรื่องของคำบัญญัติ เอ่อว่าอันนี้มาจากเอ่อเวียดนามนะอันนี้มาจากจีนนะ
อื
เพื่อง่ายในการปกครองแค่นั้นเอง
ม นั่นหมายความว่าพระอนัมนิกายนี้เป็นสายพระพุทธศาสนาจากประเทศเวียดนามอย่างนั้นได้ไหมคะ
นะครับ เจริญพร เวียดนาม ครับคือคำว่าอานัมเนี่ยเป็นเป็นคำเก่า
อ๋อ เจ้าค่ะ
ที่ใช้เรียกประเทศเวียดนามปัจจุบันนะฮะ
อืม
แต่แต่ก็ยังคงมีคำว่านำอยู่ข้างหลังนะ แต่แต่เดิมเขาเขาเรียกอันนามเป็นชาวจีนเขาเรียกดินแดนตัวนี้ว่าดินแดนอันนาม
อืม เจ้าค่ะ
อันนามก็คือเราเอาคำว่าอันนามเนี่ยมาแล้วเป็นพระก็ต้องใช้คำว่านิกายอยู่ในสังกัดอันนามจึงเป็นอนัมนิกาย
อ๋อ
นะฮะเป็นชื่อเก่าเหมือนกับชื่อไทยประเทศไทยเราอดีตก็คือสยามอย่างเงี้ย
อ๋อเจ้าค่ะ เจ้าค่ะเจ้าค่ะ
นะสยามนิกาย อยู่ลังกาเขาเขาเรียกเราสยามนิกายใช่ไหม
อ๋อ ค่ะค่ะ
สยามวงศ์ใช่ไหม
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
อันนี้อันนี้ก็ก็เหมือนกัน ในเมื่อมาสมัยที่เวียดนามเขาเรียกตัวเองว่าอานาม
ค่ะ
ก็เลยเอาคำว่าอานามเนี่ยมาใช้เป็นอนัมนิกาย
อ๋อนี่คือที่มาของอนัมนิกาย
เออแล้วเออหรือคนปัจจุบันเขาอาจจะเรียกเวียดนามนิกาย
ก็มีเหมือนกันเหรอคะอืม
แต่อ่าแต่ว่าระบอบการปกครองในสมัยเป็นอานามกับเวียดนามมันคนละคนละสมัย
อืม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 
คนละระบอบ
เจ้าค่ะ
เพราะฉะนั้นเนี่ย เราจึงคงคำว่าอานามนิกายไว้เพราะเป็นคำที่อยู่ในกฎหมายของเมืองไทยของเราที่รับรองมาตั้งแต่เอ่อเริ่มต้น
แล้วอนัมนิกายเข้ามาสู่แผ่นดินไทยเราได้ยังไงตั้งแต่เมื่อไหร่เจ้าค่ะพระอาจารย์คะ
ครับ โอ้โอ้นี่อันนี้ก็อันนี้เล่าเพื่อให้เข้าใจง่ายๆนะ
ค่ะค่ะ
เอาสมัยนั้นตรงกับเมืองไทยเราสมัยยุคสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช
อืม
นะครับยุคนั้นบ้านเมืองเราก็มีศึกมีภัยเนาะ สมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราชเนี่ยพระองค์ตอนนั้นเนี่ย บารมีมาก ในขณะเดียวกันที่ประเทศ อานัมสมัยนั้นเนี่ยก็เกิดเหตุการณ์ต่อสู้ทางการเมือง
ค่ะ
นะฮะในท้ายที่สุดเนี่ย อีกฝ่ายที่เป็นฝ่ายดั้งเดิมฝ่ายราชวงศ์เว้ นะฮะท่านก็ ต้องต้องต้องพลัดพรากจากบ้านเมืองมามาหลบอยู่ทางแถบทางเขมร
ค่ะ
นะ
อ๋อ
แล้วเขาก็ยังตามล่ามานะ
ค่ะ
ฝ่ายตรงข้ามก็ยังตามที่จะ เก็บเลยนะฮะ
ค่ะ
ตามมา ท้ายที่สุดก็เลย มาพึ่งบารมีของสมเด็จพระเจ้าตากสินมหาราช พระเจ้าตากสินต้องเป็นพระราชตระเวนอยู่แถวแถวเมืองจันทร์แถวแถวเมืองตราดจังหวัดนั้นนะฮะ
เจ้าค่ะ
ก็เลยพึ่งบารมีก็เลยได้
เข้ามาอยู่ในเมืองไทยเรา
เจริญพรได้
อืม
ได้มาอยู่เมืองไทยถึงทุกวันนี้
ค่ะแต่นั่นหมายถึงก็คือเป็นราชวงศ์เวที่เข้ามา
ครับ ครับ ในยุคนั้น
ในยุคนั้นแล้วก็นำพาเรื่องของพระพุทธศาสนาสายอนัมนิกายมาด้วยเหรอฮะ
มาด้วย ครับ คือตอนนั้นเนี่ยพระพุทธศาสนาที่ช่วยพัฒนาทางเวียดนามมันก็เป็นพุทธศาสนามหายาน
เจ้าค่ะ
ซึ่งเป็นพุทธศาสนาดั้งเดิมที่ได้รับอิทธิพลมาจากเมืองจีน นะฮะจีนก็รับจากอินเดียตั้งแต่สมัยพระอาจารย์ก่อนเขาเรียกเอาเรียกง่ายๆพระอาจารย์ตักม้อ
อ๋อ
ว่าพระอาจารย์ตักม้อเข้าเมืองจีนเข้าเมืองยวน
เหรอคะ
ใช่ไหมฮะแล้วก็จากเมืองยวนก็มาเมืองไทย เมืองเมืองเวียดนาม ชาวชาวไทยเราเรียกเมืองยวน
อ่าใช่ค่ะ
เราเรียกคนยวน
ค่ะค่ะ
ครับ นั่นแหละฮะก็ในยุคที่มีการเปลี่ยนแปลงการปกครองที่เวียดนามยุคนั้นนะ ผู้นำของเวียดนามก็ได้ลี้ภัยทางการเมืองมา ในขณะเดียวกันที่ลี้ภัยมาเนี่ยก็มี คหบดีข้าราชบริพารตลอดถึงพระสงฆ์เนี่ย ตามมาด้วย
เจ้าค่ะ
ก็มาพึ่งแผ่นดินไทยสมัยนั้นพระเจ้าตากสินมหาราชท่านเป็นพระเจ้าอยู่หัว
อ๋อ
สมัยกรุงธนบุรี
ค่ะแสดงว่าจุดกำเนิดเนี่ย
ครับ
ก็คือจุดกำเนิดเดียวกันในพระพุทธศาสนามีองค์สัมมาสัมพุทธเจ้า
เจริญพรเจริญพร พระองค์เดียวกัน
นะคะเป็นพระศาสดาเหมือนกันแต่ว่า
ครับ
ในเรื่องของการ เรียกว่าการ สืบสานพระพุทธศาสนาก็เผยแผ่พระพุทธศาสนาก็แตกต่าง
เผยแผ่ อ่า แตกต่างกันไปแต่แต่ละท้องที่อ่าเจริญพร
กันไปตามแต่ละประเทศ เจ้าค่ะพระอาจารย์คะแล้วเมื่ออนัมนิกายเข้ามาอยู่ในเมืองไทยแล้วนะฮะ
อืม ครับ
การการ ยังคงไว้ในเรื่องของแนววิถีอนัมนิกายเนี่ยมีพัฒนาการยังไงจากสมัยพระเจ้าตากสินมาอยู่สมัยกรุงรัตนโกสินทร์จนณปัจจุบันเจ้าค่ะ
อ่าใช่ อืม ครับ จนถึงปัจจุบันนี้ครับ ก็ถือว่าเป็นการสืบทอดได้ เอ่อได้เยอะนะเพราะว่าทุกวันนี้เราเองก็ได้รับ การยอมรับจากทาง ฝ่ายบริหารบ้านเมืองทางเวียดนาม ท่านทูต นะฮะแม้แต่ชาวเวียดนามพ้นทะเล ที่อยู่ในเมืองไทยเนี่ยนะ เขาก็ยังพูดระลึกถึงอนัมนิกายโดยตลอดเพราะว่าตอนนี้มีการเชื่อมสัมพันธ์กันด้วย นิมนต์คณะสงฆ์ทางเวียดนามกลับไปศึกษางาน ที่ที่ประเทศเวียดนามในปัจจุบันอยู่บ้างอะไรเงี้ยนะฮะก็มีไปอยู่เรื่อยๆ
เจ้าค่ะ
สิ่งที่เราคงไว้แล้วก็สืบทอดมาจนถึงทุกวัน นะแล้วในปัจจุบันเองนะฮะกรมกรมสมเด็จพระเทพเนี่ยพระองค์ก็ ให้ให้ความสนพระทัยแล้วก็ให้การอนุเคราะห์ในเรื่องของการศึกษานะพระองค์รับโรงเรียนของในคณะสงฆ์อนัมเนี่ยเข้าไว้ในโครงการพระราชดำริ นะครับโครงการพัฒนาการศึกษานะพระองค์ได้วันนั้นอาตมาได้มีโอกาส
อือฮึ
ถวายรายงานพระองค์ท่านในคราวเสด็จที่เยาวราช
เจ้าค่ะ
นะครับ ก็ ไม่มีเอกสารสักตัวนะแต่ว่า ได้ถวายด้วยใจ ถวายด้วยใจว่า ฝากโรงเรียนของคณะสงฆ์อนัมนิกายให้พระองค์ อุปถัมภ์ แล้วก็เมตตาอนุเคราะห์ให้ด้วย
อ๋อ เจ้าค่ะ
นะฮะพระองค์ก็จำได้นะแล้วพระองค์ก็ให้ ทีมงานมารับโรงเรียนเข้าไปอยู่ใน โครงการตามพระราชดำริใช่ไหมครับ
โอ้ค่ะเป็นพระมหากรุณาธิคุณอย่างยิ่งนะ
ก็อันนี้ ถือว่าเป็นพระมหากรุณาธิคุณกับคณะสงฆ์อนัมนิกายอย่างมากทีเดียว
ค่ะ
แล้วพระองค์ได้ตรัสในวันนั้นเนี่ย <coughs> ยังจำถึงทุกวันนี้เลยนะ ท่านบอกว่าให้คง ภาษา อักขระที่ใช้จารึก พระสูตร
อืม
นะไว้ให้ดี นะ เช่น สธรรมพุทธิกสูตร มหาปรัชญาปารมิตาสูตรลังกาวตารสูตร นะ แล้วก็ส่วนภาษาพูดภาษาร่วมสมัยปัจจุบัน ภาษาเวียดนามปัจจุบันนะให้ปรึกษา ท่านทูต
อือฮึ
นะฮะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่อนัมนิกายเราคงไว้แล้วเหนียวแน่นมาจนถึงทุกวันนี้นั่นก็นั่นก็คือเรื่องของ พระสูตรคัมภีร์ที่ใช้จารึกโดยอักษรจีนโบราณ
โอ้เจ้าค่ะพอพูดถึงเรื่องของพระสูตรแล้วก็ให้สงสัยต่อนะท่านผู้ชมทุกท่าน
<laughs> เจริญพร
ว่าในอนัมนิกายเนี่ย
<coughs>
มีหลักคำสอน
อือฮึ
เหมือนหรือว่าแตกต่างกันยังไงในพระพุทธศาสนาครับอาจารย์
แตกต่างกันยังไง ครับ เอ่อคำสอนเดียวกันเลยนะ
อ๋อมีศีลห้าเหมือนกันไหมคะ
เอ่อ มีมีศีลห้าเหมือนกันแต่ก็ก็เรียกกันเป็นคนละภาษา
อ๋อ
อย่างของทางของทางเถรวาทบ้านเราของครูบาอาจารย์ปานาติปาตาเวรมณีใช่ไหม
ค่ะ ค่ะ
คราวนี้ก็จะเป็นยึกเย็กเบิกซักซันถี่เปิกกอมย้ายหงากิมถอกกี่อย่างเงี้ย
แต่ความหมายเหมือนกันคือไม่ฆ่าสัตว์
แต่เป็นอีกภาษาหนึ่ง
อ๋อแต่ความหมายเหมือนกันเลยใช่ไหม
เหมือนกัน
อ๋อ
นะครับ พุทธังสรณังคัจฉามิก็ตึงหินถอกุยเฟิด ตึงหินถอกุยพระก็ธัมมังสรณังคัจฉามิความหมายเดียวกัน
อ๋อ
แต่ต่างแค่ภาษาสวดแค่นั้นเอง
อ๋อ แสดงว่าห้ามฆ่าสัตว์ห้ามลักทรัพย์ห้ามประพฤติผิดในกามห้ามพูดปดห้ามเสพสุรายาเมามีเหมือนกันหมดห้าข้อ
ห้ามประพฤติผิดในกรรม ครับ เหมือนกันนี่พื้นฐานเลยเหมือนอันเดียวกันเลย
อ๋อแล้วพอศีลแปดนี่ก็มีเหมือนกันไหมครับเพราะศีลห้าเหมือนแล้วพอศีลแปดเหมือน
เจริญพร เอ่อมี มีศีลศีลแปดก็มีแต่อาจจะสลับข้อกัน
อาจจะสลับข้อกันอย่างในพระพุทธศาสนานะท่านผู้ชม
ครับ เออจ้ะ
พระสงฆ์ท่านจะมีอยู่สองร้อยกว่าข้อเนาะค่ะสองร้อยยี่สิบข้อแต่ไม่แน่ใจของ
ใช่ ของของเขาถ้าเป็นของสงฆ์ทางในของเราเอ่อถือตามที่ครูบาอาจารย์สืบกันมาสองร้ ร้อยห้าสิบ
สองร้อยห้าสิบข้อเหรอคะ
อ่าก็คือเพิ่มในส่วนเสกียวัตรแล้วก็ ในเรื่องของ นิสกียปาจิตตีต่างๆอันเนี้ย
อ๋อ
นะครับ
แต่เนื้อหาสาระในสองร้อยห้าสิบข้ออันเดียวกันกับของพระสงฆ์ไทยเรา
อันอันเดียวกัน อันเดียวกัน ของทางพระสงฆ์ไทย แต่ไม่มีบันทึกเป็นภาษาจีนนะฮะ
อ๋อค่ะ
เป็นบันทึกเป็นภาษาจีนและอ่านเป็นภาษาเวียดอ่านเป็นภาษาอานาม
อ๋อภาษาเวียดอ๋อ
เจริญพร
และอย่างในพระพุทธศาสนาก็จะมีเรื่องของอาบัติเล็กอาบัติใหญ่ของ
อาบัติ ครุกาบัติละหุกาบัติอาบัติหนัก เราเรียกตื้อบารยีนะก็คือปาราชิกสี่เนี่ยมีเป็นหลักไว้เหมือนกัน
อ๋อมีเหมือนกัน
มีเหมือนกัน
อ๋อ
ครับตื้อบารยีสังฆาทิเศษสิบสาม อนุยุตสองนิสกียปาจิตตีนะแต่ว่าปาจิตตีรู้สึกว่า ของไทยเราจะเก้าสิบสองของเราจะมีอยู่เก้าสิบก็คือลดในเรื่องของเรื่องจีวร
ใกล้เคียงใกล้เคียง อ่า
เพราะว่าอาจจะต้องปรับเปลี่ยนไปตามภูมิประเทศ
ค่ะค่ะ
นะครับเพราะครูบาอาจารย์คงไว้เรื่องของการแต่งกายเนี่ย ก็อย่างอย่างผ้าผ้าสังฆาของพระไทยเราทุกวันคือใช้ผ้าใช่ไหมฮะแต่ของเราก็ยังใช้ห่มอยู่นั่นก็คือตัวนี้ก็คือยังใช้ห่มอยู่
อ่า เจ้าค่ะ อ่าอ่าใช่ค่ะ อย่างอย่างพระไทยเนี่ยจะปลงผมจะโกนคิ้วแต่พระพระอ่าอนัมนิกายเรา
ครับ ใช่ ของของของเรา เดิมทีเดียวพระไทยก็ไม่ได้ปรงไง
อ่าอาจจะหมาย
ก็เพิ่งมาโกนคิ้วตอนตอนสมัยศึกสงคราม
อยุธยากับพม่าอืม
อยุธยาอะไรเงี้ยนะครับก็ของเราก็ยังคงดั้งเดิมก็คือ ไม่ได้ปลงคิ้วไม่ไม่ได้โกนคิ้ว
อ๋อ อ๋อ
โกนผมแต่ไม่ได้โกนคิ้ว
อ๋อค่ะ
เจริญพร ครับ
แล้วก็ในในของพระพุทธศาสนาเราเราก็จะมีการสอนเรื่องของศีลสมาธิปัญญาซึ่ง
ปัญญา อันนี้ก็เหมือนกันเลยเย้ยดินเวก็ศีลสมาธิปัญญาเหมือนกันแต่คนละศัพท์
อ๋อ อ๋อเหรอคะ
อันนี้เป็นเรื่องที่แปลกมากนะครับซึ่งก็ญาติโยมหลายๆคนก็อาจจะอยากจะรู้เหมือนอย่างเงี้ยนะ
ค่ะค่ะ
ในคราวหนึ่งเนี่ยที่ องค์พระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่นะฮะ
ค่ะ
ในยุคนั้น พระยวนเนี่ยเราเรียกพระอนัมหรือว่าหรือพระยวนนะนะ ซึ่งในภาษากฎหมายเขาเรียกว่าหลวงยวน
หลวงยวน
<laughs> ครับ ที่มีจารึกอยู่ในพิธีกงเต็กหลวงนะเขาเรียกว่าหลวงยวน
เจ้าค่ะ
หลวงยวนกับหลวงจีนนะอันนี้เราเรียกเป็น
อ๋อ
หลวงยวน ในอดีตที่วัดยวน ตลาดน้อยอยู่ถึงปัจจุบันนะฮะ ก็จะนึกออกนะวัด
เจ้าค่ะ
อยู่แถวย่านตลาดน้อย
ค่ะ
พระท่านก็สวดมนต์ทำวัดเย็น
อือหือ
เสียงเวลาถ้าสวดมนต์ก็จะมีพิธีกรรมก็จะมีเครื่องใช้เคาะใช่ไหม
อืม ค่ะ
เวลาบรรยากาศเงียบๆสงบด้วยเวลาเคาะเสียงมันจะดังป๊อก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 มันจะดังกังวานก้องอยู่ใน
อือหือ
โซนนั้นนะฮะอันนั้นรู้สึกว่าจะเป็นคราวที่ พระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่ ยุคนั้นท่านตอนตอนนี้ท่านยังบวชอยู่
เจ้าค่ะอือหือ
นะฮะท่านก็เสด็จ ไปแถบนั้นท่านก็ได้ ได้ยินเสียงสวดมนต์เนี่ย นะฮะท่านก็ สงสัยนะก็เข้าไปดูอ๋อนี่พระนี่ท่าน อยู่กันยังไงอะไรเงี้ยนะ
อืม
ก็เลยแลกเปลี่ยนปฏิสันถานกันแล้ว เกิดความ เอ่อพอพระทัย
เจ้าค่ะ
อ้าวสรุปว่ามันก็อันเดียวกัน
อือฮึ
<coughs> อันเดียวกันแต่มันเรียกกันคนละภาษาแค่นั้นเองใช่ไหม ก็เลยพอหลังจากที่ท่าน สึกแล้วครองราชย์
ค่ะ
นะเป็นเป็นพระเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่สี่พระองค์ก็ทรงได้รำลึกถึงเพื่อนพระ นึกหนึ่งในนั้นก็คือ หลวงยวนที่วัดยวนตลาดน้อย
เจ้าค่ะ
นะฮะแล้วก็บอกเออ ถ้างั้นเอ่อเพื่อที่จะให้กลมกลืนกับเมืองไทยให้คนไทยได้รู้ว่านี่เป็นพระนะท่านก็ได้พระราชทานผ้าจีวรให้ผืนหนึ่ง
อ๋อ
เป็นจีวรลักษณะผ้าใช่ไหมฮะ
ค่ะ
ผ้าแต่อันนี้พอดีเป็นชุดใหญ่ที่พระอาจารย์ใช้
อืม
ประกอบพิธีกรรม
ค่ะค่ะ
นะก็ก็เลยกลายเป็นว่า คำว่าหลวงยวนเนี่ยก็มีปรากฏ อยู่ใน ประวัติศาสตร์มาก็ตั้งแต่บัดนั้น
อืมค่ะ
จนกระทั่งได้มีการบันทึกประวัติศาสตร์ในยุคของพระกรมพระยาดำรงราชานุภาพในยุคหลังเนี่ย
เจ้าค่ะ
พระองค์ก็ได้บันทึกว่าสืบเข้าไป ว่าหลวงยวนนี่มีมาตั้งแต่สมัยไหนจนกระทั่งรู้ว่าโอ้นี่มาอยู่สยามประเทศตั้งแต่สมัยพระเจ้าตากสินมหาราชแล้ว
อ๋อ เจ้าค่ะอืม
นะจึงได้สืบทอดกันมา
โอ้สาธุโอ้
ใช่ไหมฮะ สิ่งที่โยมพี่ออนอุมาถามก็มีละชัดเจนเรื่องตำราภาษาจีนภาษาสวดมนต์
ค่ะ
พิธีกรรม พิธีกรรมที่เป็นดั้งเดิมอย่างเช่นพิธีกรรมการสวดมนต์เสริมดวงชะตา ต้นปีตอนตรุษจีน
อ๋อปีใหม่จีนปีใหม่ของคนจีน
อ่าปีใหม่จีนหรือคน ทางเวียดนามก็อันเดียวกันเขาเรียกว่าเตริดเป็น พิธีเตริด พิธีตรุษเนี่ยอันเดียวกัน
อืมค่ะค่ะ ค่ะพระอาจารย์คะถ้าเป็นเช่นนั้นน่ะนะคะแล้วเราจะ
เจริญพร
รู้ได้ยังไงว่านี่คือพระยวนอันนี้คือพระจีนเพราะบางทีดู
โอ้ดูว่าไม่ออกเลย
การแต่งกายก็ใช่ค่ะค่ะ
เดิมเดิมทีเดียวเนี่ย
ค่อนข้างจะคล้ายคลึงกัน
ทั้งหลวงจีนหลวงยวนแรกๆทีเดียวมาอยู่ในเมืองไทยเนี่ย เราอยู่ร่วมกัน
อ๋อ
อยู่วัดเดียวกัน
อ๋อค่ะ
อยู่คณะเดียวกัน
เหมือนเหมือนกันเลย
เหมือนกันเลยเวลาไปทำพิธีหลวงก็ไปด้วยกัน
แล้วบทสวดเหมือนกันไหมครับพระอาจารย์เวลาสวด
บทสวดตำราเล่มเดียวกันจากภาษาจีนบันทึกไว้เพราะว่ายุคนั้นชาวอานามใช้ตำราจีนบันทึก
แล้วเวลาออกเสียงเหมือนกันไหมฮะ
ใกล้เคียงกัน
อ๋อก็เหมือนไทยกับพม่าไทยกับพม่าบทสวดบางทีก็ใก้ล้เคียง
อ่าอ่า โอ ใช่เลยใช่เลย
ของจีนกับยวนก็เหมือนกันคล้ายๆกัน
อ่า ครับครับก็ก็เป็นเสียงคล้ายๆกันอย่าง เอ่อ อย่างของพระไทยกับของของเรานะของจีนของเวียดเนี่ยเสียงก็จะคล้ายๆกัน
ค่ะ อ๋อคราวนี้ใน
เดิมทีเดียวนะเป็นอยู่อยู่อยู่ร่วมกัน
เดิมทีเดียวอืม เจ้าค่ะ
แล้วก็มาให้ง่ายแก่การปกครองเนี่ยก็มาแยกเป็นว่าเอออันนี้หลวงยวนเขาใช้อนัมนิกายหลวงจีนเรียกว่าจีนนิกายแค่นั้น
อ
นะครับแต่ว่า
ืม
วิถีครูบาอาจารย์จารีตต่างๆตอนที่เรามาอยู่ในเมืองไทยความเป็นจริงนะก็ครูบาอาจารย์อยู่ร่วมกันมาอย่างนั้นไปประกอบพิธีกงเต็กหลวงในยุค
เจ้าค่ะ
ยุครอแปด ยุคนั้นก็ก็ก็ยังรวมกันอยู่ มาร่วมกันอยู่สวดร่วมกันเจริญพร
อืม เจ้าค่ะสาธุพระอาจารย์คะแล้วในส่วนของกิจของพระพระยวนอ่า
จ้ะ ครับ
กิจของสงฆ์ไทยก็ก็พวกเราจะจะพอคุ้นกันอยู่แต่กิจของพระยวนเป็นอย่างไรใช่เจ้าค่ะ
กิจวัตร อ่า อ่า แต่กิจของพระทาง ทางมหายานกันแล้วกันนะ ทางมหายานในเมืองไทยเราก็มีสองคณะตอนนี้ถ้าถ้าตามกฎหมายนะ
ค่ะ
ก็มีคณะหลวงยวนคณะหลวงจีนนะ
อ๋อ
หรืออนัมนิกายกับจีนนิกายนั่นแหละ
ค่ะ
นะ ก็ตอนนี้ที่ที่อาจจะต่างกันก็อาจจะเรื่องวัดในเรื่องของการฉัน การฉันนี่ก็คือถ้าเป็นพระอนัมนิกายเนี่ยเราเราก็จะฉันตามญาติโยมถวายทั่วๆไปเหมือนกับพระไทย
ไม่ได้ฉันมังสวิรัติหรือว่าฉันเจนะ
แต่ถ้าใครที่จะฉันเจอันนั้นก็ให้ตั้งจิตปวารณาหรือส่วนตัวแต่ครูบาอาจารย์เราก็ดั้งเดิมเราก็ฉันเจมานะ
ค่ะ ค่ะ
แต่เนื่องจากว่าหลวงพ่ออดีตท่านเจ้าคณะ ท่านก็เห็นว่าเอ๊ะตรงนี้เนี่ย ถ้าเป็นศรัทธาของแต่ละรูปก็สามารถที่จะทำได้
อืม
แต่ถ้าจะให้ใช้บังคับในส่วนรวมเนี่ย เมืองไทยบางครั้งยังไม่สะดวกในเรื่องตรงนี้
ค่ะ
เพราะเด็ก <coughs> บางครั้งเนี่ยพระเณรใหม่ๆเราต้องไปเรียนมหาลัยสงฆ์ นะพระเณรต้องเรียนหนังสือบางครั้งญาติโยมมาถวายเช้าออกบิณฑบาต เราเรา
อ๋อแสดงว่าตอนเช้าพระยวนก็จะเหมือนพระไทย
ใช่ใช่ใช่ออกบิณฑบาตนะ
ออกบิณฑบาตฟ้าสว่างแล้วถึงเห็นลายมือแล้วถึงบิณฑบาตอย่างนั้นเหรอคะ
เออ เราเราไม่สามารถที่จะเลือกอาหารได้
อ๋อ
ใช่ไหมฮะญาติโยมถวายยังไงถวายมาแล้วเราก็ต้อง ต้องฉันจะไม่ฉันก็ไปเออ
ไม่อยากให้ญาติโยมลำบากนะคะอืม
ครับแล้วก็ แล้วก็ส่วนมากเด็กที่มาบวชเรียนอยู่กับเราก็มาจากต่างจังหวัด
เจ้าค่ะเจ้าค่ะ
นะเขาก็จะได้อยู่ได้ระยะยาวไม่เดือดร้อนแล้วเราก็มาเติมเต็มเรื่องของธรรมะให้เขา
เจ้าค่ะพระอาจารย์คะแล้วอย่างพระยวนนี้ต้องทำวัดเช้าทำวัดเย็นเหมือนเหมือนอ๋อ
เจริญพร ทำ ครับมีกิจวัตรเหมือนกันเช้าแปดโมง เย็นก็หกโมงเย็นอะไรเงี้ยครับก็ยังมีสวดมนต์เช้า
ค่ะ แล้วระหว่างวันท่านทำอะไรกันคะ
เรียนหนังสือ
อ๋อเรียนหนังสือ
ครับคือวัดเรามีโรงเรียนแล้วในคณะสงฆ์อนัมเนี่ย คือเราจะเน้นว่าถ้าใครบวชเข้ามาเนี่ยจะต้องเรียนเรียนในในสองศาสตร์เป็นหลัก
อะไรบ้างเจ้าค่ะ
เรียนศาสตร์หนึ่งก็คือเรียนศาสตร์ธรรมะก็คือเรียนในโรงเรียนพระยุติธรรม
เจ้าค่ะ
นะครับแผนกสามัญศึกษาบ้าง แล้วใครจะไปเรียนนักธรรมบาลีเนี่ยก็ก็ก็ไปเรียนได้แต่หลักๆเนี่ยคือถ้าเรียนแล้วจะต้องอยู่ในหลักสูตรของการศึกษาในเมืองไทย
ค่ะ
อาจจะต้องเรียนรู้พระธรรมวินัยของของสงฆ์เมืองไทยด้วยสงฆ์เถรวาทซึ่งเป็นคณะสงฆ์ใหญ่ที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 ่อยู่ ที่ประเทศไทยของเราเนี่ย
ค่ะ
เรียนนะครับอันนี้ในเรื่องเรียนเรื่องของปริยัติแล้วก็เรียนอีกเรื่องหนึ่งก็เรื่องของ พิธีกรรม
อืม
ขนบธรรมเนียมประเพณีการสืบทอดพิธีกรรม สวดมนต์
ค่ะ
พระสูตร ต่างๆเนี่ยครูบาอาจารย์ อีกแผนกหนึ่งก็จะสอน พิธีกรรมล้วนๆเลย เพราะฉะนั้นบวชเข้ามาแล้วคือต้องเรียน ไม่เรียนทางโลก
อืม
กับก็ก็ต้องเรียน ธรรมเนียมในคณะสงฆ์เรียนทางธรรมในคณะสงฆ์
ค่ะ เขาต้องเรียนแบบบาลีพวกนั้นด้วยไหมคะถ้าเป็น
ใช่ถ้าเรียนก็ต้องมาเรียนบาลีแต่แต่ว่าเรายังไม่ไม่แตกฉานมากบาลีเพราะว่า
อ๋อ อืม
ส่วนมากเนี่ยมันก็มันก็แปลกนะว่าอาจจะเป็นเพราะครูบาอาจารย์เราสืบมาทาง ทางสายทางมหายานแล้วมันจะ มันจะไปถนัดในการสวด ตุ่งตั้งสวดอะไรก็ได้สวดทางภาษา ไปทาง
แตกต่างกันคนละสายกับบาลีสันสกฤต
<laughs> เอออาตมาก็ว่าก็
ค่ะ
มองมองเป็นเรื่อง เป็นเรื่องแปลกอยู่เหมือนกัน
อืม ค่ะแต่อีกประการหนึ่งที่น่าสนใจนะพระอาจารย์ก็คือที่เขาเรียนเขาเรียกว่านักธรรมอะค่ะ
ครับ อืม ครับครับ
ถ้าเกิดในพระพุทธศาสนาเราก็จะมีนักธรรมตรีโทเอกซึ่งตรงนี้จะไม่ได้เน้นเรื่องบาลีนักแต่จะเน้นในเรื่องของหลักธรรมคำสอนในแนวทางปฏิบัติแบบฆราวาสเยอะหน่อย
โทเอก อ่า ครับ ครับ
ตรงนี้เนี่ยในพระยวนมีมี
อันนี้ เป็นกฎบังคับเลยนะ
อ๋อเหรอคะ
คือถ้าเรียนปริยัติธรรมเนี่ยจะต้องเรียนนักธรรม
อืม
เพราะว่าถ้าไม่เรียนนักธรรมก็จะไม่มีข้อธรรมในการที่จะบวชเรียน
อันนี้เป็นหลักสูตรเดียวกันกับของพระพุทธศาสนาใช้สูตรเดียวกันเลยไหมฮะ
เป็นหลักสูตรเดียวกับ ของแม่ของแม่กรองธรรม
อ๋ออันเดียวกันเลย
ของอันเดียวกันเลยแล้วมีการสอบธรรมสนามหลวงเหมือนกันทั้งหมด
อ๋อเณรของเราก็ต้องสอบหลักสูตรนี้สอบนักธรรมตรีโทเอกเหมือนกัน
ก็ เจริญพร เจริญพรก็ต้องไปเรียนกับท่านเรียนหลักสูตรท่าน
อ๋อก็ดี
แล้วก็ต้องไปสอบกับท่าน
จะได้สอนญาติโยมเหมือนกันอื
ใช่
ม
แล้วก็ของเราก็ครูบาอาจารย์ก็มาจะมาสอน เอ่อเพิ่มเติมให้ในเรื่องของ
อ่า
ธรรมเนียมลัทธินิกายของเรา
เจ้าค่ะ
ครับ
อย่างในพระพุทธศาสนานะคะที่เห็นเขาบอกก็คือว่า
อ่า
ถ้ารู้ความช่วยเหลือดูแลตัวเองได้ก็บวชเป็นสามเณรได้
ใช่
แล้วพอครบยี่สิบก็บวชเป็นพระภิกษุสงฆ์ได้
บวชพระภิกษุ
ของอนัมนิกายเรามีมีคุณสมบัติอ๋อ
กฎเกณฑ์เดียวกันเลย เจริญพรกฎเกณฑ์เดียวกันแล้วก็ตอนนี้ในเมืองไทยของเราเนี่ย การศึกษาจัดระบบเดียวกัน นะครับ ธรรมยุทธมหานิกาย อนัมนิกายจีนนิกายเนี่ย การศึกษาอยู่ในเมืองไทยของเราอยู่ในระบบเดียวกันหมดเลย
อืม
แบ่งกันการบริหารเป็นเขตการศึกษามีสิบสี่เขต
ค่ะ
ของเราเป็นเขตที่สิบสี่ของอนัมนิกายเขตสุดท้าย
อ๋อ
น้องเล็กสุด
ค่ะพระอาจารย์คะอย่างวัดยวนในประเทศไทยเรามีทั้งหมดกี่วัดคะตอนนี้
ครับ โอ้ตอนนี้ โอ้ยี่ยี่สิบกว่าวัดนะ
ยี่สิบกว่า
อ่าแล้วก็ยังอยู่ในระหว่างการดำเนินการ ตั้งอีกก็ หลายวัดอยู่
อ๋อค่ะด้วยแรงศรัทธาของพี่น้องประชาชนนะฮะ
ครับ ใช่โยมก็เอาถวายที่ดิน
แล้ว ค่ะ อ๋อ
ถวายที่ดินให้เราก็เห็นว่าเออโยมเขามีศรัทธาแล้วไม่ให้เสียศรัทธาเราก็พยายามที่จะ รักษาศรัทธาของโยมนะไว้ ว่าถ้าเราไปซื้อที่ดินเนี่ยก็แพงนะ
ใช่ใช่
แต่โยมถวายให้แล้วเราก็ต้องรักษาไว้เพื่อจะได้เป็นสมบัติของทางพระพุทธศาสนาสืบไป
เจ้าค่ะอืม ค่ะพระอาจารย์คะแล้วพระยวนเรานี้สามารถรับกิจนิมนต์อย่างเช่นงานสวดมนต์บ้านงานสวดงานแต่งงานหรือว่า
เจริญพร
ในวาระต่างๆเหมือนพระภิกษุสงฆ์ไทยหรือไม่เจ้าค่ะ
รับได้ทั้งหมดเลยมีแบ่งเป็นสองงานงานมงคลงานอวมงคล
อ๋อ อ่าฮะ
นะฮะงานมงคลเราก็รับงานอวมงคลก็รับงานอวมงคลก็พวกกรุงเต็ก อะไรต่างๆเหล่านั้นนะฮะงานมงคลก็
อืม ค่ะ
ขึ้นบ้านใหม่ สวดมนต์แต่งงาน
อืม
แต่ส่วนมากเนี่ยเราจะทำพิธีอยู่ในวัดเป็นหลักนะ
อ๋อไม่ได้ไปตามบ้านเรือนประชาชน
เออ เออโดยเฉพาะงานมงคลบางครั้งโยมมาทำบุญวันเกิดมาทำบุญวัน วันแต่งงานวันอะไรต่างๆที่แบบครบรอบวันสำคัญเนี่ยจะมาที่วัด
อ๋อ
ก็จะเอาผลไม้น้ำดื่มข้าวสารอาหารแห้งมาเป็นเหมือนกับถวายสังฆทานมาที่วัดแล้ว
เจ้าค่ะ
พระจะลงสวดได้เยอะกว่านิมนต์ไปที่บ้านอีกนิมนต์ไปที่บ้านอย่างมากก็เก้ารูปใช่ไหม
อ๋อ อ๋อ ใช่ใช่ใช่
แต่สวดที่วัดนี่พระเณรสี่สิบกว่ารูปลงสวดให้หมดเลย
โอ้
และที่บ้านก็ไม่ต้องไปจัดอะไรยุ่งยากด้วย
ค่ะค่ะ
นะไม่ต้องโอ้โหบางบ้านเนี่ยโอ้โหเจ้าพระคุณเลย
เดี๋ยวต้องเตรียมสถานที่เยอะอีกใช่ไห่มคะ
ใช ของแทบจะไม่มี ที่เก็บแล้วอ่ะแล้วจะทำบุญบ้านทีนี่ก็ต้องไปรื้อไปอะไรกันวุ่นวายทะเลาะกันอีก
อืม อ่า
นะ
มาที่วัดก็ได
ของ เอ่อมาที่วัดนี่ที่สถานที่กว้างขวาง
้ ค่ะ
นะฮะที่จอดรถก็พร้อมห้องนงห้องน้ำจะจัดเลี้ยงให้พระเอ่อจัดร้านอาหารมาเลี้ยงเองจะให้พ่อครัวแม่ครัวทำที่วัดมันสะดวกกว่า
เรียกว่าในแนวทางปฏิบัติก็ไม่ได้แตกต่างจากพระพุทธศาสนาที่พว่กเราเข้าวัดกันนะฮะ
ใช ที่ทั่วไป โดยโดยเฉพาะนะความสะดวกสบายตอนนี้ที่วัดเราเนี่ยพยายามที่จะจัดให้โยมอย่างนี้เลยนะเช่นวันคล้ายวันเกิดวันคล้ายวันเสียชีวิตของคนที่เรารักเคารพนับถืออะไรเงี้ยนะ
ครบรอบ ค่ะ
เออเราพร้อมที่จะจัดให้ที่วัดเลย
เจ้าค่ะแหมดีอย่างยิ่งเลยให้พี่น้องประชาชนได้มีโอกาสร่วมบุญร่วมกุศลท้ายสุดตรงนี้นะคะพระอาจารย์อยากจะฝากถึงพี่น้องประชาชนที่อาจจะได้รู้จักนะฮะกับ
เจริญพร อ่า ครับ
อนัมนิกายของเราเพิ่มมากขึ้นนะคะพระอาจารย์อยากจะฝากหลักธรรมทิ้งท้ายยังไงเจ้าคะ
จ้ะ อืม อะไรดีก็ทำ <laughs> ง่ายๆอะไรดีก็ทำ ทำแล้วไม่เดือดร้อนกับใครเริ่มต้นที่ เราต้องคิดดีเป็นกุศลก่อน คิดดีจิตใจดีแล้วพูดมันก็เป็นประโยชน์ก็เป็นพูดดี การกระทำก็จะเป็นการกระทำที่ดีสามอย่างนี้จะทำให้เราพบกับความสุขแน่นอน ไม่มีภัยด้วยนะเจริญพร
สา
อามิตาพุทธ
ธุ วันนี้ต้องขอขอบพระคุณนะคะองค์พจนกรโกศลหรือว่าองค์เถี่ยนบ๊าวนะคะที่เมตตาพวกเราในวันนี้นะคะแล้วก็เชิญชวนท่านผู้ชมทุกท่านนะคะใครมีโอกาสผ่านมานะคะที่จังหวัดนครปฐม
องค์พจนกร ครับ
นะคะก็สามารถที่จะ
สามพราน
ที่อำเภอสามพรานนะคะก็สามารถที่จะมากราบสักการะพระยูไลนะคะ
หลวงพ่อยูไลแล้วก็องค์พระแม่กวนอิมปาง
ค่ะ
เสวยสุข
ค่ะ
นะเดี๋ยวมีโอกาสเดี๋ยวจะได้เล่าให้ฟังว่า แต่ละองค์มายังไงนะเอาไว้มีโอกาสเนาะอาจจะเป็นโอกาสหน้านะ
นะ มีโอกาสได้ ค่ะแต่ถ้าเกิดใครอยากรู้เร็วๆก็รีบมาสักการะเลยนะที่วัดธรรมปัญญาราม
ครับ มาที่วัดเอง บางม่วง
บางม่วงนะคะอำเภอสามพรานจังหวัดนครปฐมค่ะวันนี้ต้องกราบขอบพระคุณพระอาจารย์อย่างยิ่งนมัสการด้วยความเคารพค่ะ
ครับ เจริญพรอามิตาพุทธ
ค่ะท่านผู้ชมครับพระพุทธศาสนาของเรานะคะงอกงามอยู่ในทุกพื้นที่นะคะและก็แน่นอนที่ประเทศไทยของเรานะคะเรามีในส่วนของอนัมนิกายนะคะก็เป็นหนึ่งในพระพุทธศาสนาที่ช่วยนะคะสั่งสอนพี่น้องประชาชนให้มีความสงบสุขนะคะแล้วก็สำหรับรายการพุทธธรรมนำปัญญานะคะวันนี้หมดเวลาแล้วค่ะพบกันใหม่โอกาสหน้าสวัสดีค่ะ